นี่ ราดตัวน้ำจิ้มแจ่วลงไป ดูปลาร้าเน้นๆนะ แต่ประเด็นคือมันห้าสิบบาทเองนะ นี่แรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์นะครับ จอดรถได้ที่ริมถนนแบบนี้เลยนะฮะ นี่ดูโหคนเยอะนั่งกันกลางเต็นท์มาข้างนอกแล้วเนี่ย อืม คนเยอะมากอ่ะ น่าจะแซ่บน่าดูเลยนะครับเนี่ย ไปหาที่นั่งกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะก็อยู่ที่ร้านแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ไม่รู้ว่าชื่อร้านทำไมถึงยาวขนาดนี้นะ ก็ตั้งอยู่ที่ถนน พุทธมณฑลพรานนกสายสี่นะครับ อยู่ริมถนนเลย น่าจะเผ็ดจริงอะดูเขาให้น้ำแข็งมาดิ โคตรใหญ่อะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเผ็ดร้อนสุดๆแค่ไหนนะครับ ที่แน่ๆน้ำแก้วเบิ่มเลย
A few moments later.
ไหนมาดูซิวันนี้มีอะไรบ้างนะนี่เป็นตำปูปลาร้านะดูขนาดใหญ่มากดูดูเทียบกับมือ นะแล้วก็อันนี้เป็นสามชั้นทอดน้ำปลานะครับอืดู เด้งหนึ่งดังแล้วก็อันนี้เป็นตัว
ยำหมูยอ
ยำหมูยอนั่นเองแล้วก็นี่ตับหวานนะครับนี่
ตับแดงมาก
คลาสสิก แล้วก็อันนี้ดู เขาทอดมาดูน่ากินนะ ไส้ทอด
ไส้อ่อนทอด
ไส้อ่อนทอด ส้มตำไทยนะโอ้โหดู จะกินหมดไหมเนี่ยไป
จานใหญ่มากนะ
ผมเริ่มจากตัวตำ ปูปลาร้าไม่ไม่ได้ใส่ปูใช่ไหมเป็นตำปลาร้าอย่างเดียวนะดูดูน้ำปลาร้าแบบแทบจะทะลักมา ขอชิมตัวน้ำปลาร้าหน่อย นี่ เปรี้ยวมะนาวจริงมาก มะนาวจริงแบบใส่จัดเต็มอ่ะแต่ประเด็นคือมันห้าสิบบาทเองนะ อร่อย กินปลาร้าผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อืม คนชอบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนี่ย ผมว่าตอบโจทย์มากเลยนะ ไปจานต่อไปครับ ขอเป็นตัวสามชั้นทอดน้ำปลาก่อนแล้วกันเนาะนี่ สามชั้นทอดน้ำปลานี่ ราดตัวน้ำจิ้มแจ่วลงไปโอ้โห อืม กรอบเกลียวมาก กรอบเกลียวเคี้ยวสามชั้นทอดนะอันนี้โอ้โห จริงๆจะสั่งคอหมูย่างนะ แสดงว่ามันเด็ดมันเลยหมดนี่เพิ่งบ่ายสองเองนะ มาต่อกันที่ไส้ทอดแล้วกันนะนี่ไส้ทอด มาเป็นไม้ๆอย่างนี้นะ เฮ้ยอันนี้อร่อย อืม ไส้ทอดอร่อยอ่ะ อร่อยจริง อืมข้าวเหนียว ไหนขอดูตับหวานหน่อยนี่ตับหวาน หวานเน้นๆไปด้วยข้าวคั่วเลยนะ กลิ่นข้าวคั่วหอมมากเขาใส่ข้าวคั่วเยอะมากนะ ไม่ห่วงข้าวคั่วเลย แล้วก็ตับเขาทำมาสุกเลยนะครับแบบว่าไม่ไม่ดิบเลยอะ ยำหมูยอมาเป็นอย่างนี้เลย เบงๆนี่เท่าไหร่นะ เออจำได้ว่าไม่แพงแปดสิบประมาณแปดสิบนะครับ เป็นน้ำยำแบบน้ำยำน้ำยำน้ำยำอ่ะ ดู นี่ อืม โอ้หวานนิดๆมีความหวานและเปรี้ยวนำนะ ส่วนตำไทยขอเอาเส้นมาให้ดูแล้วกันนี่ เส้นเส้นมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะแบบคลาสสิกคลาสสิก ดูปลาร้าเน้นๆนะ หวานนำฮะหวานนำเปรี้ยวนำ ความตั้งใจของเขาอะที่เขาให้พวกน้ำยำน้ำปลาร้ามาเยอะ คือตั้งใจให้เอาข้าวเหนียวดิบลงมาเลยนะ คือแบบถ้าคนที่ชอบสดอะคือสดได้เลยอะ น้ำเยอะมาก สำหรับใครที่ชอบอาหารที่แบบรสจัดๆนะหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะผมว่าร้านเนี้ยตอบโจทย์นะครับแล้วก็ ตัวราคาเนี่ยผมว่าถูกเลยเลย หกอย่างสี่ร้อยแปดสิบรวมน้ำแล้วด้วยแล้วประเด็นคือจะกินไม่หมดเอานะ อร่อยครับเดี๋ยวขอโซยตัวปลาร้าต่ออีกสักนิดนึง จะบอกนะว่ากินไปสักพักนึงแล้วเนี่ย เผ็ดมาก ตอนนี้แสบ แสบลิ้นหมดแล้วอ่ะอิ่มอีกแล้วนะครับวันนี้สี่ร้อยแปดสิบบาทหกรายการเต็มๆจุกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่านะร้านนี้เนี่ย ถ้าเกิดคนที่ชอบน้ำยำแบบรสจัดจ้านนะผมว่าจะชอบมากเลยจะเด็ดดวงมากเลย แล้วก็คนที่มาสายปลาร้าแบบไม่ชอบกลิ่นแรงน่าจะชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ติดรสปลาร้าแบบแรงๆอ่ะอาจจะแบบไม่ค่อยได้กินปลาร้านะเพราะว่าปลาร้าที่เนี่ยเขา กลมกล่อมมากแบบมันนัวมากนัวจนแบบมันไม่เหม็นนะการปรุงอาหารเนี่ยจะเป็นหวานนำมาส่วนใหญ่หวานนำเค็มตามเปรี้ยวตามเผ็ดตามแต่ที่สำคัญคือรสจัดรสชาติจัดจ้านมากถ้าใครอยากจะมาลองร้านนี้นะครับแรดแซ่บนัว และ ถ้าใครอยากจะมาลองร้านนี้นะครับเป็นร้านยำต๊อก ถ้า ถ้าใครอยากมาลองร้านนี้นะครับ เป็นร้านยำเจ๊ต็อกแต๊กเดิมนะที่เขาย้ายมาจาก ตลาดคลองลัดมะยมนะตอนนี้เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ตรงที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่ตัดกับพรานนกนะครับเป็นเส้นตัดใหม่จอดรถได้สะดวกสบายแล้วก็มีที่นั่งเยอะแยะเลยนะฮะก็มาตำกันได้นะครับร้านนี้ครับผมเจ๊ต็อกแต๊กยำหรือแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ครับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย